มื้อนี้มา เบิ่งเพิ่นตึกปลาเด้อเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาทางไกล
เออเออนั่นแหละ
บ้านนาสะเดา
แล้ว
มาก็ให้โชคให้หมานนะคิดหยังก็ใบตอง <laughs> ให้ได้ให้อันกลับบ้านกลับเมืองได้ เพิ่นกำลังสิกินข้าวเพิ่นมาแต่เช้าขนาดเลย
อาไปแฮน
หาข้าวหาน้ำให้
อันนี้ก็ประเดกใช่ไหม
เจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นกิน
เอาเออกระพ่นประเดกเลยอันอันเจ้าประเดกเลยอันนี้
โอ้คะแนนได้กินแจ่วปลาแด้ดอก <laughs> ของโบราณแซ่บๆเด้อ
เออ เจ้าประเดก มือนะ เออ
กับผักกับหญ้าแบบมื้อนั้นล่ะ
ได้ หาให้กินเออน้ำลูกน้ำหลานปั่นคู่คนนะอย่าว่าได้มือห้องเป่า
เออ ให้ได้ติดไม้ติดมือเมื่อบ้านเมื่อเมืองได้
เดี๋ยวเอาแมงไม้พร้อมนี่เพิ่นจะกินแมงไม้
เอาผู้อ่านเอา
โอ้
แมงตอก
ผู้อ่าน
<laughs> ของโบราณได้บ่
ของโบราณไปเอาเด้อแมงไม้
อืมเอาอันนี้ก็ปิ้งป่าได้นี่
<laughs> โอ้ย มีข้าวต้มมัดมาพร้อม
โอ้ก็สมัยใหม่เนี่ยมันก็กินอันใหม่เนี่ยเนาะ
อันนี้เฮ้ย แมงไม้แมงตอกนี่
อืม
อายเพิ่นได้ติมาเดึกมาไก่
โอ้ มาดึกมาไกลเพิ่นบ่ได้ติดไม้ติดมือเมื่อก็บ่คักเลยเนาะยาย
อายก็จะได้มาไก่ก็ได้ เออปลาลูกปลาหลานมาไก่ได้
อืม
น้ำน้ำน้ำ
เพิ่น
อายเพิ่นได้มาปีหน้าเพิ่นสิบ่มาไก่ได้
<laughs>
อืมน้ำ
อืม
น้ำพูดน้อยพอมีนะเฮ้ย
จ้ะ
โคตรน้อยนำมื้อนี้ก็บ่มีเนาะ
เออแมว
อืม อันนั้นเทเพิ่นเอา เพิ่นกิน
โอ้นี่เดี๋ยวนี้เอ้า
โอ้ย
เอ้ย กินข้าวอิ่มแล้วก็กินน้ำกินในแหละ
เออเนาะแขนข้าว
บอก
จ้าจ้า ขอบคุณหลายๆ
มาเด้อมาเด้อกรรมการให้กินข้าวเด้อ
<laughs>
ให้เขาหัวขวานมานะ
อืม อืม จัก มาไก่อย่าให้กระเจ้าหัวหวันนะมึงนะ
เออ
กวาดใส่กวาดใส่เด้อกระดุงอะ
<laughs>
กวาดขี้เหงื่อใส่หลายๆรู้
แบ่งปันกันเมื่อกินหั้นล่ะเนาะยาย มาไกลๆปานนี้ของเปล่ามื้อก็บ่เป็นแล้วอายบ้านนายเมืองเพิ่นละเนาะ <laughs> เพิ่นบ่ขี้ถี่ดอกไผมาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
เออเจ็บแค่เหรอ
ยำเนี่ย กับ ซอยน้อง
อื้อหือแจ่วปลาแดกแซ่บๆ
โอ้อะไรกันยักแต่สะดุ้งหานะ มันจุดมันโอ้สะดุ้งไปใจกันนั่นอยู่บ่เลย
ปวดสะดุ้ง
ทั้งเห ทั้งเหทั้งหยัง
วางหกเลย
แบกไว้ ล่อไว้พี่ กำหนด
มาเบิ่งมาชมตึกป่าหนองสิมบ้านเฮาพี่น้อง มาในนี้ก็ยังทันอยู่เด้อ
บอนมา ให้คนลงวะ
มันก็บอนดีอยู่เมื่อวานนี้มาเอ้า บ่ได้ปล่อย
ปล่อยก็มี
ปลา
บ่
ธรรมชาติ
เลี้ยงไว้ปลาปล่อย
<laughs>
ปลาปล่อย
ปลาธรรมชาติก็มี แต่บ่ได้ลงหึงแล้วอันนี้นะ
เขามมันขั้นขบวนนั้นจะสิยับเอาจะสิยับมาทางสีคันบ่มีคนลงกัน
ก็
กินนะแม่กินก่อนเลย
ผู้ผู้ปัญหาห้างกำลังนี่
โอ้อยู่หันมันเป็นยังไง เออ เอาไปกลางบ่อื่นบ่อื่นบนกลางผู้ที่ลุ่ม
<laughs>
ทางนี้แบบ ที่ตรงนี้ก็ลงนั้นคือการครับนี่นะ ตรงนี้ก็เยอะแยะป่านะ เป็นตะลุกครับ
หนองใหญ่เลยเต็มเนาะ
โอ้ยให้มันเต็มแน่ มันจัง <laughs> บ่มีหม้องพิว
หนองใหญ่ตัวนี้เรา
<laughs> ป่าน่ะบ่อนดีดี
น้องก็โตนยัง น้องน้อยๆยังได้ตั้งหกเจ็ดสิบหัว
อืม นี่เป็นร้อย
โอ้โห
หนองกว้างอยู่เพิ่นพัฒนาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อนั้นเอาขึ้นตรงพุ่นบอก
คือ